มาลงรายละเอียดเลยค่ะโดยเฉพาะกับความเคลื่อนไหวนะคะที่จะเกิดขึ้นในวันศุกร์ที่10กันยายนนี้นะคะกับการโหวตวาระ3นะคะที่จะโหวตให้กับ ร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญฉบับที่พศเนี่ยนะคะในการแก้ไขมาตรา 83 แล้วก็มาตรา 91 ที่ว่าด้วยระบบการเลือกตั้งเนี่ยนะคะที่จะใช้บัตรเลือกตั้ง2ใบนั่นแหละ ก็มีท่าทีออกมาจากหลายๆฝ่ายแล้วค่ะคุณผู้ฟังคะไล่เรียงกันไปเลยนะคะว่าแต่ละฝ่ายเนี่ยมีความเห็นว่ายังไงก่อนที่จะมีการโหวตจริงกันในวันศุกร์ที่จะถึงนี้อย่างคุณไพบูลย์นิติตะวันค่ะในฐานะเนี่ยนะคะที่เป็นประธานคณะกรรมาธิการพิจารณาร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญแล้วก็เป็นรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนะคะก็บอกว่า เรื่องนี้เนี่ยนะคะทางด้านตัวของคุณวิรัชรัตนเศรษฐ์ ในฐานะที่เป็นประธานวิปรัฐบาลเนี่ย ก็ระบุเอาไว้ว่าสสของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยจะฟรีโหวตในการแก้ไขรัฐธรรมนูญว่าในทิศทางปฏิบัติของพรรคพลังประชารัฐก็คือการเห็นไปในทิศทางเดียวกันและก็สนับสนุนการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้มีบัตรเลือกตั้ง2ใบซึ่งก็เป็นแนวทางที่ทางพลเอกประวิตรเนี่ยนะคะให้การสนับสนุนเพราะฉะนั้นสสของพรรคพลังประชารัฐมีความเป็นเอกภาพแต่ว่าการลงมติร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นสสทุกคนล้วนมีเอกสิทธิ์ดังนั้นพรรคไม่สามารถที่จะสั่งสสโดยเป็นมติของพรรคได้แต่ว่าที่ผ่านมาสสในฐานะสมาชิกพรรคมีทิศทางไปในทำนองเดียวกันและก็จะช่วยดูแลให้ไปในทิศทางเดียวกันด้วย ผู้สื่อข่าวก็ถามบอกว่าคำให้สัมภาษณ์ของคุณวิรัชเนี่ยจะทำให้สับสนและกระทบต่อการตัดสินใจของสสไหมคุณไพบูลย์ก็บอกไม่เป็นแบบนั้นค่ะทั้งนี้เนี่ยก็ย้ำเลยว่าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยมีเอกภาพแล้วก็เห็นตรงกันในทิศทางที่พลเอกประวิตรเนี่ยสนับสนุนก็คือมีบัตรเลือกตั้ง2ใบ ส่วนทางด้านของคุณวิรัชเองค่ะประธานวิปรัฐบาลเนี่ยให้สัมภาษณ์เอาไว้ในรายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ถึงการโหวตแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะในวาระที่3ในวันที่10กันยายนว่าสสและก็สวนั้นต้องคิด ว่ารัฐธรรมนูญที่แก้แล้วเนี่ยตกผลึกแล้วจะเดินหน้ายังไงก็ได้ให้ไกด์ไลน์ในพรรคไปแล้วว่าจะโหวตไปในทิศทางไหนส่วนคนไหนที่ไม่โหวตตามที่วางแนวเอาไว้ก็ไม่ขัดข้องค่ะเพราะถือว่าทุกคนมีเอกสิทธิ์มีความคิดและอุดมการณ์ที่ไม่เหมือนกันส่วนพรรคอื่นๆได้ถามว่าจะไปในทิศทางไหนก็ไม่ขัดข้องซึ่งวิปรัฐบาลจะให้โอกาสทุกพรรคนั้นแสดงความเห็นส่วนจะโหวตไปในทิศทางไหนก็ไม่ขัดข้องแล้วค่ะนะคะทางด้านตัวคุณวิรัชเนี่ยย้ำเลยแต่ว่าตอนนี้สวเนี่ยเป็นข้อสงสัยกันอยู่แต่ในวาระที่1สวก็โหวตให้200กว่าเสียงแล้วก็วาระ2เองก็ยังมีอีก180เสียงแล้วจะมากลับในวาระ3โดยที่ไม่ถึง84เสียงเนี่ยก็ต้องไปถามสวแล้วล่ะว่าที่ไม่โหวตให้เนี่ยเพราะอะไรเพราะเราเคารพสิทธิ์ของวุฒิสภาเขาก็มีเหตุผลของเขาเพราะฉะนั้นก็ต้องปล่อยให้เป็นไปตามกลไกการโหวตอยู่แล้วส่วนใหญ่เนี่ยก็ว่ากันไปตามแนวทางของกรรมาธิการที่พิจารณาเสร็จแล้วควรจะไปในทิศทางนั้นทั้งหมดแต่จะไม่มีมติพรรควาระที่3น่าจะไม่ผิดเพี้ยนเท่าไหร่นะคะคุณวิรัชว่าอย่างนั้นค่ะ ส่วนทีนี้ทางด้านของคุณองค์อาจคล้ำไพบูลย์ค่ะรองหัวหน้าพรรคและก็ประธานสสของพรรคประชาธิปัตย์ก็พูดถึงกรณีที่สวบางส่วนเนี่ยจะลงมติไม่ผ่านร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญในวาระที่3ว่าเป็นสิทธิ์ของสวแต่ละท่านว่าจะลงมติยังไงก็ได้แต่ก็เชื่อว่าสวที่เคยลงมติรับหลักการในวาระที่1แล้วก็ลงมติเห็นชอบกับการแก้ไขในวาระที่2มาแล้วจะลงมติในวาระที่3ไปในทิศทางที่เคยลงมติมาแล้วค่ะและก็ยังไม่เห็นสัญญาณอะไรจากสวที่เคยลงมติเห็นชอบในวาระที่1และวาระที่2จะเปลี่ยนแปลงไปเป็นอย่างอื่น ส่วนที่สวบางคนในกังวลว่าถ้าการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นผ่านความเห็นชอบจะมีพรรคการเมืองใหญ่บางพรรคได้เปรียบจะชนะการเลือกตั้งครั้งหน้าแบบแลนสไลด์และจะตั้งรัฐบาลได้ก็เป็นการคาดการณ์ล่วงหน้าซึ่งอาจจะเป็นไปอย่างที่คาดการณ์หรือไม่ก็ได้ยังไงก็ตามเนี่ยทุกครั้งที่มีการเลือกตั้งทุกพรรคก็พยายามเอาชนะเลือกตั้งให้ได้เสียงมากที่สุดอยู่แล้วแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับประชาชนที่จะเป็นคนเลือกพรรคไหนให้ได้เสียงข้างมากพอในการจัดตั้งรัฐบาลได้ซึ่งในระบอบประชาธิปไตยเราก็ต้องเคารพเสียงของประชาชนที่ลงคะแนนเสียงในการเลือกตั้งเพราะฉะนั้นถ้ามองการแก้ไขรัฐธรรมนูญเรื่องวิธีการเลือกตั้งโดยคำนึงถึงการได้เปรียบเสียเปรียบทุกวิธีมันก็จะมีบางพรรคการเมืองเนี่ยได้เปรียบบางพรรคการเมืองก็เสียเปรียบกันทั้งสิ้นค่ะ ส่วนทางด้านของคุณสุทินคลังแสงคุณผู้ฟัง ประธานวิปฝ่ายค้านนะคะก็พูดถึงการลงมติร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญในวาระ3แล้วค่ะบอกว่าประเมินว่าตอนนี้เนี่ย ยังเป็นที่สับสนชี้ชัดไม่ได้ว่าจะออกมาแบบไหนค่ะเพราะว่าตัวชี้ขาดเนี่ยคือสวที่ยังคงแลกเปลี่ยนความเห็นกันจนนาทีสุดท้ายซึ่งนะคะคุณสุทินเองก็เห็นว่ายัง 50-50 ค่ะคือสามารถที่จะออกได้ทั้งสองทางเลยเดาใจยากแต่ว่าในส่วนของพรรคเพื่อไทยเองไม่วิตกว่าจะได้เปรียบหรือว่าเสียเปรียบอะไรเพราะว่าบัตรเลือกตั้งใบเดียวเราก็ชนะถ้า2ใบก็มั่นใจว่าชนะแต่ว่าบัตร2ใบเนี่ยการเมืองมันจะเดินไปด้วยความราบรื่นระบบเป็นที่น่าเชื่อถือของต่างชาติประชาชนยอมรับผลการเลือกตั้งแล้วก็ยอมรับกระบวนการทางการเมืองมากกว่าเดิมแต่ว่าบัตรใบเดียวเนี่ยมันจะไม่สะท้อนเจตนารมณ์ของประชาชนการยอมรับจากประชาชนก็น้อยการตั้งรัฐบาลก็จะมีภาพแบบที่เป็นอยู่คือบางพรรคหลายพ่อหลายแม่เพราะฉะนั้นเรื่องผลการเลือกตั้งแพ้ชนะเราคิดว่าระบบไหนเนี่ยเราก็พร้อมทั้งสิ้นค่ะ ส่วนทางด้านของพรรคก้าวไกลมาดูพรรคก้าวไกลกันบ้างนะคะคุณธีรัชชัยพันธุมาศค่ะ ก็ออกมาพูดถึงจุดยืนของพรรคก้าวไกลเอาไว้ในการลงมติร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญวาระ3ในวันศุกร์นี้ว่าทางพรรคก้าวไกลเห็นด้วยกับการแก้รัฐธรรมนูญให้เป็นบัตรเลือกตั้ง2ใบที่ได้เลือกคนที่รักและก็เลือกพรรคที่ใช่และเราก็ไม่เห็นด้วยกับบัตรใบเดียวแบบรัฐธรรมนูญปี 60 แต่ข้อดีมันก็คือการคำนวณสสพึงมีซึ่งเป็นการวัดความต้องการของประชาชนในภาพรวมของพรรคการเมืองนั้นๆไม่ใช่แบบรัฐธรรมนูญปี 40 ที่เลือกเขตเลือกพรรค แต่ว่าบัญชีรายชื่อเนี่ยเป็นเหมือนของแถมอย่างเดียว เราจึงต้องการระบบใหม่แบบ MMP ที่ไม่มีสสปัดเศษ แต่ว่าต้องการให้พรรคเล็กเนี่ยเป็นตัวแทนของประชาชนกลุ่มเล็กกลุ่มน้อยเช่นผู้พิการแล้วก็ LGBT แล้วก็กลุ่มแรงงานกลุ่มเกษตรกร ซึ่งมีโอกาสส่งตัวแทนเนี่ยเข้ามาเป็นสสแต่ว่าในการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่ได้สนองตอบต่อการแก้ไขที่ว่านี้ แต่เป็นการเลือกแบบปี 40 ที่สร้างปัญหามากก็คือผู้ชนะกินรวบที่นำไปสู่การใช้อำนาจต่างๆรวมไปถึงการทำรัฐประหารปี 49 ไม่อยากเห็นเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นอีกแต่ในวาระ 2 ไม่สามารถที่จะต่อสู้ให้ชนะได้ในวาระที่ 3 จึงเป็นการใช้แบบสสเขต 400 คนและสสบัญชีรายชื่อ 100 คนตามรัฐธรรมนูญปี 40 ซึ่งคิดว่ามันจะกลับไปเป็นแบบเดิมก็คือผู้ชนะเนี่ยกินรวบและก็ไม่เป็นประโยชน์กับประชาชนเลยแต่ว่าเป็นพรรคการเมืองใหญ่ทั้งฝ่ายรัฐบาลและก็ฝ่ายค้านที่ได้ประโยชน์โดยทั้งสองฝ่ายต่างก็มั่นใจว่าตัวเองนั้นน่าจะเป็นผู้ชนะกินรวบทั้งคู่แต่ไม่รู้ว่าใครค่ะ ด้านของพรรคชาติไทยพัฒนาคุณผู้ฟังคุณนิกรจำนงค่ะก็ให้สัมภาษณ์นะคะหลังจากการประชุมสสของพรรคชาติไทยพัฒนาถึงทิศทางการลงมติร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญในวาระ3นะคะว่าที่ประชุมเห็นพ้องให้ฟรีโหวตคือให้เป็นเอกสิทธิ์ของสสไปเลยโดยทางคุณนิกรนะคะก็บอกว่าส่วนตัวเนี่ย ตนจะให้ความเห็นชอบในเรื่องของบัตร2ใบเพราะเห็นว่าจากรัฐธรรมนูญปี 40 เราสามารถนำมาปรับใช้ในคราวนี้ได้และหลักการในการนับคะแนนสามารถนำมาปรับปรุงให้ดีกว่ารัฐธรรมนูญปี 40 ได้และยังสามารถแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญที่ว่าด้วยการเลือกตั้งให้ดีกว่าเดิมได้เป็นเหตุผลที่ตนเห็นว่าควรสนับสนุนส่วนกรณีที่หลายฝ่ายเป็นห่วงว่าจะโหวตคว่ำรัฐธรรมนูญนั้นในขณะที่การแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญกันเนี่ยสวเองก็มีความวิตกกังวลในประเด็นเรื่องของบัตร2ใบแต่ว่ากรรมาธิการนั้นก็ได้ถอดมาตรานะคะที่กังวลกันออกไปว่าจะมีปัญหาก็เหลือแค่เพียงมาตรา 86 มาตราเดียวที่จำเป็นจะต้องแก้เนื่องจากจะต้องแก้ไขไปตามคำแปรยติเพราะว่ามีความเกี่ยวข้องอย่างสำคัญจึงไม่ได้มีปัญหาอะไรอีกทั้งที่ประชุมรัฐสภาเองก็ได้ยืนยันแล้วว่าสามารถทำได้แล้วก็มีมติยืนยันอย่างชัดเจนเพราะฉะนั้น กรณีที่สงสัยกันว่าผิดรัฐธรรมนูญหรือเปล่าทำได้หรือไม่ตามข้อบังคับทุกอย่างเนี่ยเคลียร์หมดแล้วก็ชัดเจนว่าไม่น่าจะมีประเด็นอะไรที่มันจะเป็นเหตุให้ทางสวนั้นจะโหวตคว่ำค่ะในขณะที่พรรคเล็กคุณผู้ฟังเมื่อวานนี้ทางนายแพทย์ระวีมาชมาดลค่ะสสบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคพลังธรรมใหม่พร้อมกับตัวแทน7พรรคเล็กร่วมรัฐบาลคือพรรคพลเมืองไทยพรรคพลังธรรมไทยพรรคครูไทยพรรคไทยรักธรรมพรรคประชาธรรมไทยพรรคพลังชาติไทยพรรคเพื่อชาติไทยก็ออกมาแถลงจุดยืนนะคะในการลงมติร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญวาระ3ว่าทางกลุ่มพรรคเล็กนั้นมีมติโหวตคว่ำร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนี้ค่ะโดยเหตุผลที่ว่ารัฐธรรมนูญฉบับปี 50ฉบับปี 60 นั้นผ่านการทำประชามติจากประชาชนมาแล้ว และก็ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยยกเลิกระบบจัดสรรปันส่วนผสมซึ่งไม่เปิดโอกาสให้ประชาชนตัวเล็กๆเข้ามามีโอกาสทำงานในสภารวมไปถึงล้มระบบสสพึงมีที่ถือว่าเป็นระบบที่ยุติธรรมที่สุดและก็ยังล้มหลักการเรื่องของคะแนนเสียงตกน้ำจากเดิมที่นำมารวมเป็นคะแนนของพรรคการเมืองที่ได้ตกน้ำกันไป ซึ่งคุณหมอระวีก็บอกเลยว่ารัฐธรรมนูญปี 40 เนี่ยกับปี 50 ค่ะที่ใช้ระบบการเลือกตั้ง2ใบมันทำให้เห็นว่าเกิดรัฐบาลของคุณทักษิณคุณสมัครคุณยิ่งลักษณ์แล้วก็เกิดเผด็จการรัฐสภาขึ้นมามีการคอร์รัปชันเชิงนโยบายมโหฬารอย่างโจ่งแจ้งส่วนที่หลายฝ่ายมองว่าการที่พรรคเล็กเนี่ยออกมาประกาศคว่ำร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้เพื่อรักษาผลประโยชน์ไม่ให้สูญพันธุ์หรือไม่นั้นเหมือนจะใช่แต่มันก็ไม่ใช่เพราะถ้าผ่านร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ไปพรรคขนาดเล็กเนี่ยจะสูญพันธุ์พรรคขนาดกลางจะถูกแช่แข็งไปด้วยก็ยืนยันว่าพรรคเล็กนั้นมีจุดยืนเรื่องนี้มาโดยตลอดนะคะและทางด้านตัวของคุณหมอระวีเนี่ยก็ยืนยันแล้วค่ะว่า7พรรคเล็กเนี่ยโหวตคว่ำร่างรัฐธรรมนูญแน่ๆส่วนยังไงก็ตามนะคะคุณผู้ฟังคะทางด้านของรัฐบาลเองเมื่อวานนี้คุณวิษณุเครืองามค่ะรองนายกรัฐมนตรีนะคะก็พูดถึงกรณีเรื่องของการโหวตร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเหมือนกัน ว่าผมไม่ทราบว่าจะออกมาแนวไหนได้บ้างและทางรัฐบาลก็ไม่ได้หารือในเรื่องนี้ค่ะเพราะว่าเป็นเรื่องของสสเป็นเรื่องของสภาและก็พรรคการเมืองที่ต้องไปพูดคุยกันเองผู้สื่อข่าวก็เลยถามว่าถ้าหากว่าร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยถูกคว่ำในวาระ3จะเป็นยังไงอาจารย์วิษณุก็บอกว่าถ้าหากว่าถูกคว่ำมันก็ไม่เดินแต่ถ้าหากว่าไม่คว่ำมันก็จะเดินต่อไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเช่นรัฐบาลลาออกยุบสภาหรือว่าอะไรก็ตามทีหรือว่าถ้าหากพิจารณาแล้วเสร็จเนี่ยใครจะมีการส่งศาลรัฐธรรมนูญหรืออะไรก็ทำกันไปแต่ว่าเมื่อจบกระบวนการก็ต้องขึ้นทูลเกล้าประกาศใช้อยู่ดีเป็นเรื่องของสภาและพรรคการเมือง ผู้สื่อข่าวก็ถามต่อบอกว่าถ้าหากร่างรัฐธรรมนูญถูกคว่ำเนี่ยจะถือว่ารัฐบาลไม่ทำตามนโยบายที่เร่งด่วนที่ได้แถลงเอาไว้ต่อสภาไหมทางอาจารย์วิษณุก็บอกแล้วค่ะบอกว่าไม่ใช่เพราะมีการทำตามนโยบายตั้งแต่เสนอเข้าไปแล้วและทางสภาก็รับหลักการไปแล้วถ้าจะผ่านหรือไม่ผ่านก็เป็นเรื่องของสภา พอถามย้ำว่าถ้าหากว่าอยากแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยก็สามารถเสนอเข้ามาอีกได้ใช่ไหม ทางอาจารย์วิษณุก็บอกเลยค่ะว่าเสนอเข้ามาอีกได้เพราะถ้าพูดไปแล้วเนี่ยที่ผ่านฉบับนั้นก็ไม่เอาอันนี้ก็ไม่เอาเนี่ย มันก็มาเอาอันนี้ซึ่งมันก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบอย่างที่เรารู้ๆกันอยู่ พอถามถึงกระแสข่าวที่จะมีการปรับเปลี่ยนเลขาพรรคนะคะ อันนี้ทางด้านตัวของ คุณวิษณุเองก็บอกว่าอย่างที่บอกตั้งแต่ต้น เรื่องจริงมันยังไม่มีแต่เรื่องของจินตนาการเนี่ยของทุกคนที่ว่ากันไปมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งอ่ะนี่แหละค่ะก็เป็นประเด็นนะคะที่เป็นข่าวใหญ่กันอยู่ในแง่ของสถานการณ์ความเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองกันเลยทีเดียว